สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมช่างนุสิได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับของยายกูดนะครับผมมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผมเพราะว่าช่างนุนะครับได้เข้าไปถามคุณยายนะครับ คุณยายว่าคุณยายฝันละบ่คุณยายก็บอกว่าคุณยายได้ฝันแล้วนะครับเป็นฝันที่ดีนะครับเนาะแล้วก็ฝันที่แปลกนะครับเพราะว่าคุณยายบ่เคยฝันเห็นมาก่อนนะครับเพราะว่าคุณยายฝันว่าได้เห็นนะครับเกี่ยวกับสวนยางของเจ้าของนี่ละคุณยายว่าบ่เคยฝันแนวนี้มาก่อนก็เลยนะครับช่างนุก็เลยได้ไปสอบถามความฝันและก็รายละเอียดของคุณยายนะครับ ก็เลยจะเอานำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ผมในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผมก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ หรือว่าเป็นวันหวยออกนะครับ ผมสำหรับนะครับท่านผู้ชมนะครับ รับชมอยู่จังหวัดใดแน่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ผมแล้วก็ว่าอยู่จังหวัดใดแน่ช่วงนี้นะครับก็บรรยากาศก็ถือว่าเขาฤดูฝนนะครับก็อาจจะมีพายุแน่หรือว่ามีฝนแน่เป็นปะปายนะครับ ผมช่วงนี้ละการนะครับช่างนุก็เลยว่าสิได้เอาแนวทางความฝันนะครับของคุณยายนะครับ มานำเสนอมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวย และก็ที่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมแล้วก็ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับงวดนี้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นที่ว่าสัญจรนะครับเนาะอาจจะเป็นงวดสัญจรนะครับ ที่ว่ารัฐบาลนะครับ เพิ่นได้เปลี่ยนหม่องออกนะครับ ออกผลรางวัลนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ผมก็เลยนะครับ ได้เอาแนวทางนะครับ ความฝันนะครับ มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับหลังจากนะครับช่างนุนะครับ หรือว่าผมนะครับได้เข้าไปถามนะครับ คุณยายนะครับ คุณยายก็ได้เล่าเรื่องความฝันมาให้ผมฟังนะครับว่านะครับ คุณยายนะฝันว่าคุณยายนะได้ไปกรีดยางนะครับกรีดยางปกติของคุณยายนี่แหละตามปกติ เพราะว่าในสวนคุณยายนะครับ คุณยายก็บอกว่ากรีดไปสักพักก็ได้ยินเสียงเกิดขึ้นนะครับเนาะยินเสียงแบบเสียงคนหรือว่าเสียงยำน้ำใหม่น้ำหยังตึบตับตึบตับตึบตับแล้วก็ได้ยินเสียงเงี้ยวเจ้าเจ้าเจ้านะนะคล้ายๆเป็นเสียงสัตว์นะครับ คุณยายก็คิดในใจว่าเฮ้ยถ้าว่าเป็นเสียงแนวนี้เคยได้เห็นตั้งแต่ในสารคดีสันแล้วคุณยายว่าเป็นเสียงช้างในความฝันนะก็คือว่าเป็นเสียงช้างเหยียบมาแล้วก็ได้ยินเสียงก็คือสิเป็นเสียงช้างคุณยายว่า ปรากฏว่านะครับพอกรีดไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเข้ามาใกล้ๆคุณยายก็เริ่มตกใจคุณยายว่า ก็เลยได้หันไปเบิ่ง เพราะว่าช่วงคุณยายกรีดนั่น มันก็เป็นช่วงยามกลางคืนนะครับเนาะ ช่วงตอนกลางคืน คุณยายก็เลยได้หันไป ปรากฏว่าได้เห็นเป็นช้างอีหลีครับ คุณยายว่าได้เห็นเป็นช้างมาแบบเป็นฝูง คือสิประมาณฝูงหนึ่ง ก็มีพ่อแม่ลูกครอบครัวของเขาน่ะ เพียงแต่ว่ามันจะอาจหลายแม่หลายครอบครัวนะครับเนาะ เป็นฝูงหนึ่ง เพิ่นว่าฝูงบักใหญ่ คุณยายว่า คุณยายก็ตกใจ หลังจากหั้นตกใจก็เลยได้แล่นหนีนะครับ ได้แล่นหนีเพื่อว่าสิไปหาหม่องหลบซ่อน คุณยายว่าสิไปหาหม่องลี้ บาดนี้พอได้ไปหาหม่องลี้แล้ว ก็เลยส่องไป มองไปเห็นช้าง เห็นช้างคือสิเป็นช้างหัวหน้าโขลงก็บ่จัก คุณยายว่า แล่นพุ่งทะยานมาทางยาย คุณยายแฮงแต่ย้านคัก คุณยายว่า บ่รอดแท้ๆ คุณยายคิดในใจ พองย้านกับพองกัน แล่น พอแล่นมาฮอด คุณยายว่า พอแล่นมาเห็นคุณยายแล้วมาหยุดตรงหน้า พอหยุดตรงหน้าแล้วก็ฮ้อง เพิ่นว่าใส่งวงขึ้นฮ้อง อู้ เป็นเสียงของช้างนะครับเนาะ ฮ้อง พอฮ้องแล้วบาดนี้ก็หยุด ก็แนมคุณยาย คุณยายก็คิดในใจก็ย้านมัน คือจั่งในข่าวคุณยายว่าย้านมันเหยียบ คุณยายก็ได้แต่ภาวนานั่นแหล้วให้ซอยเนาะ ให้ปลอดภัย อย่าให้มันมองเห็น คุณยายว่า มันก็เลยหยุดซื่อๆ บาดนี้ หลังจากหั้น ก่อนมันสิไปนะ คุณยายว่า มันก็เลยได้ยกเท้าสองเท้านั่นขึ้นมา แล้วก็กระทืบลงต่อหน้าหม่องคุณยายอยู่ หม่องต้นยาง คุณยายว่า คุณยายนั่งแอบอยู่ต้นยาง มันคือสิเห็นคุณยายอยู่ดอก เพียงแต่ว่าช้างตัวนั้นบ่เฮ็ดหยังคุณยาย เพราะว่าได้มองสักพักแล้ว มันก็เลยได้ยกเท้าขึ้นแล้วกระทืบลงแบบแฮง คุณยายว่า ตึม จนต้นไม้สะเทือนพุ้นล่ะ จนหม่องคุณยายน่ะนั่งสะเทือน เพราะว่ามันโตใหญ่ คุณยายว่า โตใหญ่แฮง ช้างตัวนั้นคือสิเป็นหัวหน้าฝูง คุณยายว่า หลังจากหั้นกระทืบลงแล้วปุ๊บ เพิ่นก็เลยได้ย่างเข้าไปในฝูงคือเก่า พากันย่างไปก็เสียไปคาตา คุณยายว่า เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางคืนนะครับเนาะ มองไปก็เสียไปคาตา คุณยายว่า หายไป หลังจากนั้นแล้วคุณยายก็เลยได้เปิดไฟหม้อแบตนะ ก็ว่าสิเข้าบ้าน คุณยายว่าตกใจ จั่งใดก็ต้องได้เข้าบ้าน มื้อนี้คือสิบ่ได้กรีดแล้วล่ะยาง คุณยายว่า เพราะว่าย้านพ้อฝูงช้าง คุณยายก็เลยเปิดหม้อไฟส่ำนั้นล่ะ เลยส่องเบิ่งหม่องที่ว่ารอยพื้น รอยพื้นที่ว่าคุณยายว่าช้างมันกระทืบลงนั่น มันเป็นหลุมลงลึก คุณยายว่า เพราะมันตัวใหญ่ ปรากฏว่าได้เห็นเลขในหม่องรอยเท้านะ ก็คือ 873 นะครับ 873 หลังจากหั้นคุณยายก็เลย ได้ย่างเข้าในบ้าน คุณยายว่าก็เลยได้นั่นแหละฮู้เมื่อโตก็เลยได้ตื่น คุณยายว่า คุณยายก็เลยได้ตื่นฮอดเวลาไปกรีดยางอีหลีบัดนี้ คุณยายว่า คุณยายก็เลยมาคิดว่า บ้า ฝันแนวนี้นี่ มันเป็นฝันที่แปลก ตัวนี้บ่เคยพ้อมาก่อน เพราะว่าหม่องปกติถ้าว่าเว้าตามความจริง เพราะว่าสวนคุณยาย คุณยายนี่ก็บ่ได้อยู่ห่างจากหมู่บ้าน คันว่าตามความจริงมันก็คือสิบ่มีแล้ว โขลงช้างแถวนี้ยุคคุมื้อนี้มันบ่มีแล้วนะครับเนาะ อยู่นำบ้านเฮา มันบ่แม่นแถวพวกภูเขา เขาใหญ่ๆ พวกที่ว่าเขาอนุรักษ์ไว้ คุณยายว่า ก็เลยฝันแนวนี้ หรือว่าอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ เพิ่นมาโปรดมาผาย เพราะว่าคุณยายก็ได้ไปกรีดยางกรีดตลอดจั่งซี้ หรือว่าเพิ่นสินำมาเข้าฝัน ก็เลยว่าเป็นฝันที่แปลกนะครับ แล้วก็เป็นฝันที่ดีของคุณยายที่ว่าได้นำมาเล่าสู่ช่างนุฟัง ช่างนุก็ได้มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ ก็เลยถามว่าคุณยาย หลังจากนอกเหนือจากเลขที่ว่าเพิ่นให้มาในรอยเท้านี่ก็คือ 873 ถ้าว่าคุณยายถ้าฝันเห็นช้าง คุณยายสิตีเป็นแนวใด ถามว่าคุณยายนั่น ถ้าว่าช้างนั่น ถ้าบ่ 7 กับ 8 หรือว่าคันซั้นกับ 8 กับ 9 คุณยายว่า แต่ถ้าคุณยายมักนั่นก็คือ 89 คุณยายว่า อาจสิเป็นเจ้าที่ เพราะว่าเจ้าที่นี่คุณยายก็มักเป็น 9 อยู่แล้ว เพราะว่าคุณยายว่าถ้าว่าฝันเห็นช้างนี่ ส่วนมากมักสิได้โชค เพิ่นว่ามักสิได้โชค ถ้าว่าฝันเห็นช้างคุณยายว่าบ่เคยพลาด ถ้าว่าฝันเห็นช้างนี่ ก็เลยว่า ถ้าว่ามัก คุณยายว่ามักนั่น ถ้าว่าช้างเนาะ ก็คือเป็น 8 กับ 9 คุณยายก็มัก 89 นะครับเนาะ บัดนี้นะครับ ช่างนุก็สิได้มาสรุปตัวเลขนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับผม 2567 นะครับ สำหรับนะครับ ฝันเห็นช้างนะครับ ฝูงใหญ่นะครับเนาะ ถือว่าเป็นฝูงใหญ่นะครับ ได้แล่นได้ผ่านไปแล้วก็มีตัวหัวหน้าโขลง คือสิเป็นหัวหน้าฝูงเพิ่นนั่นละ ที่ว่าแล่นมาหาแล้วก็กระทืบเป็นรอยเท้าให้นะครับ คุณยายเห็นเป็นตัวเลขก็คือ 873 นะครับ 873 หรือว่าท่านผู้ชมสามารถตัดเล่นสองตัวก็จะเป็น 87 83 แล้วก็ 73 นะครับผม แล้วก็สำหรับตัวเลขที่คุณยายมักนะครับ ก็คือ แต่ว่าฝันเห็นช้างก็ให้ระวังไว้แน่นะครับ ก็คือ 89 หรือว่า 98 นะครับ แล้วก็สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นี่ก็ช่างนุก็บอกมาตลอดนะครับเนาะ เพราะว่าอาจมันเป็นตัวเดียวกัน สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นะครับ ก็กันไว้นำแน่เผื่อมันเป็น 86 นะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขความฝันของยายกูดนะครับผม ที่ช่างนุได้เอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ในงวดนี้นะครับ ก็ได้รับชมแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุนำแน่ก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างนุจะได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ